เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือ เทวรูปพระคเนศศิลา พบที่กลุ่มโบราณสถานหมายเลข ยี่สิบสอง กลางเมืองศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรี ปัจจุบันจัดแสดงในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปราจีนบุรี เป็นเทวรูปรุ่นเก่า เนื่องในศาสนาพราหมณ์ฮินดูรุ่นแรกที่พบในประเทศไทย ร่วมสมัยกับศิลปกรรมเขมรโบราณ สมัยก่อนเมืองพระนคร พุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง แม้มีสภาพแตกหัก แต่ได้ประกอบกลับเห็นรูปลักษณะพระคเนศประทับยืนบนฐานศิลา มีร่องน้ำสง หรือโยนิโทรณะ องค์พระคเนศมีความเป็นธรรมชาติ มากกว่าเทพในรูปมนุษย์ ทั้งรูปร่างกำยำ ไม่สวมเครื่องอาภรณ์ และเศียรเป็นรูปช้างอย่างแท้จริง รูปแบบเดียวกับกลุ่มเทวรูปพระคเนศพบที่ตวนผักกิน สมัยก่อนเมืองพระนครในประเทศกัมพูชา จึงนับเป็นประติมากรรมพระคเนศเก่าที่สุดที่พบในประเทศไทย กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย